เรามีเวลาให้คุณตอบคำถามเพียงแค่30วินาที เมื่อไหร่ก็ตามที่ครบ30วินาทีคุณจะได้ยินเสียงนี้ครับ และจะตัดไมค์ทันทีดังนั้นทุกท่านจะมีเวลาเพียงแค่30วินาที ผู้ที่จะตอบคนแรก จะมีสิทธิ์ได้ตอบก่อนเป็นคำถามเดียวกันนะครับ ส่วนท่านอื่นใส่หูฟัง อันนี้ฮะนิดนึงฮะยังไงฮะ อ๋อติดผม ติดดอกไม้ เอายังไงดีล่ะทีนี้นะฮะลองให้ทีมงานเราช่วยหน่อย ใส่หูฟังให้หน่อย ลองฟังอุ้ยขอโทษนะ อุ้ยเสียงอะไรทำไมดีจังเลยอะชอบ นี่นะฮะอ้าวใส่หูฟังต่อขออนุญาตนะฮะเดี๋ยวให้ทีมงานของเราช่วยทยอยใส่หูฟังให้ เอาละครับผม ทุกท่านนะฮะเอาแบบนี้ละกัน ผมว่าเราจะมีเทคนิคในการที่ให้ตัวแทนทั้ง7ท่านเมื่อสักครู่นี้มาช่วยจับหูฟังแล้วใส่หูให้เขาไม่ได้ยินหน่อยได้ไหมครับ ได้ไหมได้ไหมผมขออนุญาตเรียนเชิญหน่อยทั้ง7ท่านเมื่อสักครู่นี้ นะฮะช่วยใส่หูฟังตอนนี้คุณยังได้ยินเสียงผมไหม ได้ยินนะฮะพยักหน้าอ๋อเลยคือใช่ได้ยินแน่นอน นะฮะได้ยินเนาะได้ยินเนาะ อ๋อยังไม่ได้เปิดเพลง งั้นเอาอย่างนี้คุณฟังกติกาให้เข้าใจก่อนนะ คนอื่นที่ยังไม่ได้ตอบคำถามใส่หูฟังก่อน เราจะรันตามหมายเลขไปนะครับท่านแรกจะเป็น UIU 27 นะแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราลองเปิดเพลงในหูฟังก่อนเพื่อทุกท่านลองเทสดูว่าได้ยินเสียงผมไหมอ้าวเชิญครับ ได้ยินไหมฮะยังได้ยินอยู่ไหมตอนนี้นะ ฮะผมอยากให้คุณทั้ง4ท่านชูนิ้วอะไรอะ ยังได้ยินอยู่เหรอครับ โอ้นี่ได้ยินเป๊ะเลยแล้วแก่คำพูดผมได้เป๊ะสุดๆเลย เป๊ะเลยใช่ไหมเอาล่ะ งั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวเราให้ทีมงานของเรานะครับมาช่วยนะฮะพี่ๆทีมงานในกอง UIU มาช่วยแหม เฮ้ยทำไมการเดินออกมาช่วยใส่หูฟังมันต้อง ละไม้คล้ายคลึงชะม้อยชายตาอะไรขนาดนั้นสวยงามสุดๆโทษนะฮะขาไม่ต้องแอนฮะแหมเรานี่ก็ต้องให้ทีนิดนึงอ้าวได้ยินไหมครับตอนนี้ ยังได้ยินอยู่โอ้ขอบคุณครับสบายใจนะฮะยังได้ยินเสียงผมอยู่ไหม ยังได้ยินอยู่นะ เอางั้นเอาแบบนี้เลยนะผมขออนุญาตนะฮะเท่ากับว่าทุกท่านในตอนนี้ไม่ได้ยินเสียงของผมแล้วนะ ไม่ได้ยินเสียงของผมแล้วนะ เอาอย่างนี้ คำถามเนี่ยเป็นคำถามเดียวกัน ถ้าผมอ่านไปปุ๊บเนี่ยแล้วทุกคนยังได้ยินอยู่ก็รู้หมดเลย ทำยังไงดีฮะในแบบนี้ เห็นไหมเริ่มไม่ได้ยินแล้วตอนนี้ไม่ได้ยินแล้วนะทุกคนไม่ได้ยินนะ คำถาม แอปไม่ได้ยินไปโอเคน่าสนใจเรื่องนี้นะฮะ คือต้องอันนี้คือเราพยายามสุดความสามารถแล้วนะครับดังนั้น ขออนุญาตนะฮะ งั้นเอาแบบนี้ ผม จะไม่อ่านคำถาม คำถาม จะมีขึ้นตรงด้านหลัง เนาะมีด้านหลังด้วย เพื่อความเท่าเทียมกันเพราะเวทีนี้คือเวทีแห่งความเท่าเทียม ทั้งสี่ท่านห้ามหันหลังเด็ดขาดเพราะคุณได้ยินผมอยู่แล้วตอนนี้ได้ยินไหมห้ามหันหลังนะห้ามหันหลังนะ ห้ามหันหลังนะ เอาแล้วนะ ให้เวลาอีกสักนิดนึงยังได้ยินผมอยู่เปล่าตอนนี้ ไม่ได้ยินแล้วนะไม่ได้ยินแล้วนะ ได้ยินผมไหมอ๋อไม่ได้ยินค่ะ แหม เอานะถือว่าไม่ได้ยินนะตอนนี้ไม่ได้ยินนะ เดี๋ยวเราค่อยๆให้ทีมงาน เอาคำถามที่ทุกท่านต้องตอบคำถามเดียวกัน ขึ้น ตรง แบล็คบอร์ดตรงนี้ หลังจากนั้น เราจะให้ท่านแรก มารอที่ไมค์เลย และมาดูคำถามจากผม ที่มือพิธีกรตรงนี้ แล้วเดินไปตอบคำถามดีไหมครับ เอาแบบนี้นะแบบนี้นะครับนะ โอเค ดังนั้นทั้ง4ท่านห้ามหันเด็ดขาดนะครับ โอเค ถ้าอย่างนั้น ขอเรียนเชิญนะครับ UIU 27 มาที่ข้างผมได้เลยครับ นี่คือคำถาม ในรอบ Top 5 ครับ เรียบร้อยนะครับ ขอเชิญครับ เมื่อไหร่ที่เริ่มพูด เมื่อไหร่ที่เริ่มพูด เวลาจะจับทันที
การภูมิใจในตัวเองนะคะ แล้วก็เป็นตัวเองมันไม่ผิดค่ะ แต่บริบทของเวที Miss Universe Is You คุณต้องเป็นนางงามในดวงใจที่คุณชื่นชอบ วันนี้นะคะฉันอยากจะขอบคุณผู้หญิงคนนี้เหลือเกินค่ะ น้ำตาลชลิตา ที่ทำให้ฉันฝ่าฟันทุกสิ่งทุกอย่างและขึ้นมาอยู่บนนี้ได้ คนเรานะคะไม่ว่าจะล้มเหลวสักกี่ครั้ง ไม่ว่าจะผิดพลาดสักกี่รอบคำว่าโอกาสคือสิ่งที่มนุษย์ทุกคนบนโลกนี้ต้องการ และวันนี้ฉันก็ได้มันมาแล้วค่ะ ขอบคุณน้ำตาลมาก ๆ ที่ทำให้เพชรได้ไปเป็น1ใน 5 ของ Universe Is You
และนี่คือ UIU 27 ครับ เอาละครับคำถามไม่ใช่เพียงแค่ ผู้เข้าประกวด คุณผู้ชมก็ไม่รู้ตอนนี้นะฮะแต่เราเดาเอาจากคำตอบนะครับ ท่านต่อมาครับ UIU 19 เชิญครับ เอาละ ค่อยๆนะครับ พร้อมนะครับ นี่คือคำถาม ในรอบ Final Question ครับ เมื่อไหร่ที่เริ่มตอบ เวลาจะจับทันทีนะครับ
สิ่งที่ Universe is You นะคะกำลังมอบให้กับทุกคนณตอนนี้ ถึงแม้ว่าเราจะเป็นการเลียนแบบนางงามต้นแบบของเรา แต่เราได้ส่งต่อสิ่งที่เขาได้สร้างไว้ และสิ่งที่เขาได้นำเสนอมาตลอด อย่างตัวหนูเองพี่ไข่มุก เขาได้นำเสนอทั้งความมั่นใจ ความเป็นผู้นำการพยายามเต็มที่สุดชีวิต เพื่อเป้าหมายที่เขาอยากได้ และนี่คือสิ่งที่เด็กไทย และคนทุกชนชั้น คนทุกวัยควรที่จะมีอยู่ในจิตใจ และทำเพื่อชีวิตของตัวเองค่ะ
และนี่คือ UIU 19 ครับ เอาละครับ เรามาสู่ผู้เข้าประกวดท่านที่ 3 ครับ UIU 37 ครับ เอาแบบนี้นะครับ เราจะให้กล้องที่รับชมทางออนไลน์ได้เห็นคำถามไปเลยนะครับ พร้อมนะครับ เชิญครับ เอาละครับผม ตอนนี้ เมื่อไหร่ที่เริ่มพูด เวลาจะเริ่มจับทันที เชิญครับ
ค่ะ สังคมนะคะกำลังส่งเสริมให้ทุกคนเนี่ยภูมิใจในตัวเองและไม่ต้องลอกเลียนแบบใคร แต่การจัดประกวด Miss Universe is You ค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นการเลียนแบบแต่เขาให้ได้ 3 สิ่งค่ะ จังหวะเวลาแล้วก็โอกาส การที่เราได้มายืนอยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าเรามาในจังหวะที่ดี เราจะได้โอกาส ถ้าเราได้โอกาสที่ดีบวกกับเวลาที่ดีด้วย เราจะได้อนาคตค่ะ ดังนั้นอะไรที่เป็นไปไม่ได้ ก็เป็นไปได้ ขอให้ทุกคนเชื่อมั่นในจักรวาลนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
นี่คือ UIU 37 นะครับ เรามาต่อกันเลย UIU 03 ครับ นี่ฮะ พี่กองประกวดนะฮะ ดึงแค่หูฟังออกอย่าดึงผมนะครับ พร้อมนะครับ นี่คือคำถามของเราครับ โอ๊ยมองไกลขนาดนั้นเลยเหรอฮะ พร้อมนะครับ เอาอีกทีฮะโอเคครับ เชิญครับ
แน่นอนค่ะ การกระทำสำคัญกว่าคำสอน การลอกเลียนแบบบุคคลที่ประสบความสำเร็จ หรือทำชีวิตในทิศทางที่ดีนั้นล้วนเป็นเรื่องดีค่ะ เราไม่จำเป็นจะต้องเดินเหมือนเขาพูดเหมือนเขาหน้าตาเหมือนเขา นำสิ่งที่เขาได้สั่งได้สอนได้ทำให้ทุกคนเห็นนำมาปรับใช้ในชีวิตของคุณ แล้วคุณจะไปสู่จักรวาล เพราะความเป็นไปไม่ได้ มันกำลังจะเป็นไปได้ Universe is you Universe is me ค่ะ ขอบคุณ
เอาละครับผม ท่านสุดท้าย UIU 32 แหม่ยายกอบผมเยอะเขินเลยครับ แบบนี้ พร้อมนะครับ เชิญครับ
ในยุคปัจจุบันเรามองหาความเท่าเทียม เวที Universe Is You เป็นเวทีที่มอบความเท่าเทียมและโอกาส ในยุคปัจจุบันเรามีการเหลื่อมล้ำกันทางสังคม เวทีนี้จุดพลังในตัวทุกคน คืนความเท่าเทียมและความเสมอภาค เพราะทุกอย่างเป็นไปได้ Everything is possible, even the impossible.
และนี่คือ UIU 32 ตอนนี้นะครับถือว่า Top 5 ของเรานะครับได้ตอบคำถามเดียวกันเป็นที่เรียบร้อย ถึงเวลาที่คุณผู้ชมนะฮะจะได้ทราบว่าคำถามคืออะไร นะฮะซึ่งหลายท่านได้เห็นแล้วนะครับ แต่ผมจะอ่านให้ฟังอีกรอบนะครับ สังคมในปัจจุบันสอนให้ทุกคนภูมิใจกับการเป็นตัวของตัวเอง แต่การจัดการประกวด Universe is You คือการประกวดเลียนแบบตัวตนของผู้อื่น ในความคิดเห็นของคุณ คุณอยากจะอธิบายให้สังคมเข้าใจการประกวด Universe is You ให้มากขึ้นอย่างไร โอ้โห ต้องขอขอบคุณล่ามภาษามือให้ด้วยนะครับ ผมรักคุณ มีล่ามภาษามือให้ด้วยนะฮะ น่ารักมากๆนะครับ วันนี้นะผู้เข้าประกวดของเรานะเรียกว่าจี๊ดจ๊าดทั้งนั้นเลยนะครับ นี่คือ Top 5 ของเราครับ